สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นนี่นะคะ หลอดเปลี่ยนรสนม ตอนแรกไม่มีรสสตรอเบอรี่นะ เราสั่งมาแยกนะ เราสั่งมาสองรสเป็นรสสตรอเบอรี่กับรสช็อกโกแลตนะ แต่เราวันนี้เรากินช็อกโกแลตกัน
ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดเย็นเย็นเท่านั้น แกงหวยก็ได้ และซื้อสองขวด ยี่สิบห้า บาทวันนี้ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
นี่นะจะเป็น
อยากได้น้ำมันพรายสามีหลง
หอมนะ
นี่
นี่เพิ่งตื่นนะมากินนม แม่เตรียมนมไว้ให้ นมหกด้วย โอ้ย แป๊บนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
เสน่ห์จริงๆอะอยู่ที่นี่ ตราเด็กสมบูรณ์ หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น ตราเด็กสมบูรณ์
ไอติมเนสเล่เอสกิโมรูปหมีแพนด้า
อืม เหมือนนมช็อกโกแลตนะคะ
ตรงไหนก็อร่อยรสช็อกโกแลตและวานิลาเข้มข้นอร่อยเวอร์เนสเล่เอสกิโมรูปหมีแพนด้าอร่อยได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
กลิ่นหอมเบาบางของดอกไม้ กลิ่นหอมเบาบางของป่าธรรมชาติ ความลงตัวของกลิ่นหอมที่สมบูรณ์แบบในฟิวชั่นใหม่ล่าสุดจากดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอม
ก็ ร้านนี้นะคะเราสั่งมาจากร้าน นั้นเลยเนี่ยเราจำไม่ได้แล้วอะ
เพื่อผู้หญิงและผู้ชาย กลัวเหรอ
สวีทอะไรเจแปนจำไม่ได้แล้ว
กล้าๆหน่อยไม่ต้องกลัว แสงแดด ฝุ่น ควัน ครีมกันแดดล่องหน ช่วยปกป้องในหนึ่งเดียว มา เดี๋ยวพุทธาให้ ใหม่เคที่ดอครีมกันแดดล่องหน จากคามา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ปรุงความสุขครบรสพร้อมเสิร์ฟคุณ ความเปรี้ยวแซ่บของละครหลากหลาย
ความเผ็ดมันของรายการกีฬา
ก็อร่อยมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ทั้งหมด